นาจุมเจ้าจ้ะ
บ่มี
อันนี้บ่
อยู่นำกันกับพ่ออีแม่หั้นแหละ
โอ้อันนี้บ่
แม่น
อืมแต่เจ้ายังบ่ทันมี
ยังยังบ่ได้มีนา
เพิ่นยังบ่ทันปันให้
ยังแล้วลูกผัวยังบ่ได้เอาเพิ่นอยากให้พ่อให้แม่ปันนา
อืม อ๋อ
ยังบ่
ให้
เอ้า
ทันมีผัวซ้ำอีก
ยังโสดอยู่เด้อซะ
ยังโสดบ่นี่ฮะ
คนคนที่เรียนจบกันรุ่นเดียวกันน่ะเอาลูกเอาเมียไปแล้ว
แม่นยัง ยังเหลือแต่ข่อยนี่แหละบ่มีไผเอานี่นะ
ลูกหนึ่งลูกสอง
เลือกบ่จักดอกคนงามปานนี้เนาะบ่ถาเนาะ
บ่ได้เลือกเขาต้องบ่ล้มได
โน ระวังอันเถ่าข้างโคกเด้อ พ่อแม่พี่น้องเลยเปิดภาพมาเมื่อนี้เนาะทางเบาถาก็ได้มาหรือว่า หรือว่า อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางเบาถาก็ได้มาหรือว่ามาเยี่ยมยามหมู่ทางเบาถาหรือว่าข้าวเฮียนน้ำกันผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะหรือว่าผู้ดีว่าเพิ่นแนะนำให้มาหรือว่าถ่ายคลิปคนที่หรือว่ายากจนเนาะเดี๋ยวเบาถาถ่ายไปเรียบร้อยแล้วมานี่แหละ ทางเพิ่น พามาเฮือนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะทางเบาถาก็สิได้กลับไปทักทายสำบายดีทางเพิ่นก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าดทางบ่าวถาก็บ่เคยมาจักเทื่อ อู้ แม่เพิ่นก็หลายหลาย ป้าดเนาะปลาเพิ่น ทนสาใหญ่เด้ อู้ไผเด้เนาะผู้ ทางบ่าวกำไพเพิ่นพามาหาไผเด้นี่ ป้าบ่าวกำไพ ปลาเด้ พูด ใน ในหนองนะ
ปลาแนะนำมันบ่
โดย
แนะนำมีเนาะปลา
สบายดีเด้อบ่าวกำไพเด้อ
โดยสบายดี
โดยเฮ็ดหยังคือมานั่งอยู่นี้นี่
มาแล้วบ่ใจทางไปเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ อ่าตะ
มาเห็นผู้สาวหาหน่อไม้เดี๋ยวนี้หาแม่นผู้สาวบ่หรือว่าจังได
อันนี้ได้
จังว่ามีสู้มีแฟนแล้วบ่จัก
อืมตะ
บ่ใจทางไปว่าจะมาถ่ายครอบครัวทุกข์ยากแหล้ว
โดย ป๊าดนี่หน่อไม้
หน่อไม้หยัง
บ่าวกำไพ หน่อไม้ได้นะ
หน่อไม้บงบ่
แม่นอยู่ผู้
นอนนี่ให้เงานี่นี่
มาพ่อผู้สาวหาหน่อไม้
อ่า
<laughs> สำบายดีเด้อ
สบายดีไปทางใดเนาะ
โอ้ย มาหางัว
โอ้
มาหางัวแม่นบ่ภาษา
<laughs> โอ้ย เห็นว่างัวกายมาทางนี้
มีแต่คุ้ยและกินยาอยู่ว่านี่
มีแต่ควายบ่ อืมพูดพ่อกำไพ
แม่นป๋อควยไผบีอาลั่นแล้วนะ
ถ่ายหุ่นนาแซวๆอยู่ทางนี้เนาะป้าตะ
มันยำไห้ยำนาเลยหาหน่อไม้ได้อยู่บ่มานอยู่บ่
เจ้า โอ้ย ได้อยู่บ่หน่อไม้น่ะ
โอ้ยได้แต่กระตูดมันหั่นเด้
ป้า ตะ
ได้แต่กระตูดหน่อไม้
อันนี้ตัวนั้นนะยอดใหญ่หนึ่งน่ะ
ปลาได้อยู่เด้ฮะ
พอได้ไปต้มจ้ำแจ่วอยู่ได้
ป้าหน่อไม้บวงหมดนี่น่ะ
แม่นบงหวาน
ถ่ายหุ่นให้หน้าแซวๆทางนี้กันเนาะพูด
แม่น
อันนี้พันยอดนะ
หน่อไม้บงหวาน
อืมโอ้ย
หาซับไปไปสิแล้วพอได้กินแต่ละมื้อ
เด้ตัวนี้น่ะ
หาแบบนี้ก็สบายเลยเนาะบ่มียุงนะ
ใส่ เออ
ตาผู้สาวซื่อเนาะโอ้ย
แม่นบ่อันป่าเสียบถึงอ่ะ
อืม
แม่นแม่น
ผู้สาวหัวตาผู้เฒ่า
<laughs> ไม่ได้เห็นเลยเนี่ย
อืม
บ่อันว่าปลายเสียบไปถึงอันพ่นปลอน่ะ
ตัวไหนนี่บอก
อันเสือกบอกเสียมเจ้าน่ะ
โอ้นั่นเด้
ยับไปอีกยับไปอีกเออ
เออ
เออน่ะ
โอ้
ไม่ได้เห็นไหน
บ่ทับตาผู้เฒ่าจำเนาะ
เออไม่ได้เห็นนะลี
อืม อืม
ป้าแห้งคักเลยนี่จ้ำแจ่วกับกะปิโอ้ย
อันบ่ต้องอันนั้นก็ได้เด้อบ่คำไผล้างล้างให้มันสะอาดน่ะกินโลด
บ่คมบ่
เฮานี่กินเขาเจ้ากินอยู่
กะบคมได้
หน่อไม้
แล้วมันมีอีกแบบหนึ่งนั่นแห้งหวานเลยนะฮะเอ้า
ข้อยเห็นแต่อยู่
ระวังเด้อเนาะพวก
ประเทศจีนและเขาปอกได้กินเลย
อืมอ่ะสำบายดีล่ะ
สบายดี
โดยชื่อหยังเจ้าน่ะ
สิรถ
น้องรถ
โดย
อืมปลารถแม่นบ่
ป้าเต้านี่นะนี่
อืมดำไร่ดำนาแล้วบ่น้อง
เป็นได้กินค่ะ
ยัง
อืมโดยโดย
เฮ็ดให้ใส่หน้าอยู่บ่แม่นบ่นี่
นาไผสานี่น่ะ
อันว่าที่มีก้าหลายๆนี่
หน้าเขาแม่เฒ่า
หน้าหน้าจุข่อย
โอ้ใช่สะนาจุมเจ้าสะ
บ่มี
อันนี้บ่
อยู่นำกันกับพ่ออีแม่หั้นแหละ
โอ้อันนี้บ่
แม่น
อืมแต่เจ้ายังบ่ทันมี
ยังยังบ่ได้มีนา
เพิ่ นเพิ่นยังบ่ทันปันให้
ยังแล้วลูกผัวยังบ่ได้เอาเพิ่นอยากให้พ่อให้แม่ปานนา
อืม
ยังบ่
อ๋อเอ้า
ให้
ทันมีผัวซ้ำอีก
ยังโสดอยู่เด้อซะ
ยังโสดบ่นี่ฮะ
แม่น
เนาะ
ป้าโทษพี่น้องเอ้ย
อืมโดยโดยพอดีว่าทางบ่าวตาก็
สาวโสดเด้นี่ฮะ
แม่น
พอดีว่าเป็นหมู่เนาะเป็นหมู่เดียวกันบ่คำไผเอ้ย
โอ้ฮ้อนเด้
เคยลึงเคยกันพ่อ
บ่ได้ดึงเคยแล้วเรียนนำกันจนจบ
เออ
เพราะว่าตั้งแต่ผู้ตั้งแต่โดนแล้วเนาะแต่ปีสองพันเท่าไหร่วะ
โดนเติบแล้วสองพันจบก็บ่แม่นสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปดพุ่นเข้าห้าหกปีแล้ว
แต่โดนเด้เนาะ ตั้งแต่โดนแล้วหรือว่ามื้อนี้ทางบ่าวทาก็เลยหรือว่าแชตมาหาทางน้องเพิ่นก็พอดีว่ามีครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่พาไปบัดนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามทางอยู่เรือนอยู่ซานเพิ่น <laughs> แต่หรือว่ามาครั้งแรกได้ได้มานี่
มาถาม มาถามบ่ มาถามว่าตอนนี้มีครอบมีครัวแล้วบ่หรือยัง
แม่นเพิ่นมาตอนนี้เพิ่นก็ยังโสดอยู่เด้นี่
ยังโสดคือเก่า
คนคนที่เรียนจบกันรุ่นเดียวกันน่ะเอาลูกเอาเมียไปแล้ว
ยัง ยังเหลือแต่ข่อยนี่แหละบ่มีไผเอานี่นะ
ลูกหนึ่งลูกสอง
เลือกบ่จักดอกคนงามปานนี้เนาะบ่ถาเนาะ
บ่ได้เลือกเขาต้องบ่ล้มได
โน ระวังอันเฒ่าข้างโคกเด้อ <laughs> เนาะน้อง
โดย
โอ้
เฒ่าผู้พานเนี่ยฮะ
เจ้าจักปีแล้วน้อง
สิบเจ็ดสิเข้าสิบแปดแล้ว
โอ้เรียนอยู่บ่นี่นะ
เรียน
เรียนอยู่มหยัง
มสี่
มสี่
สิเตรียมสิขึ้นมห้าแล้วเด้
อืมโดยโดยแต่ว่าสิเตรียมสิขึ้นมห้าแล้ว ขึ้น
อย่ามาอย่ามาทางนี้ให้น้องเพิ่นหาหน่อไม้นะ
ไปไปโอ้พ่อแกงเนาะบ่จัก
ยังเพื่อนข่อยคนหลายได้อันนี้ค่ะบ่ได้พ่อได้นี่นะ
อ๋อ ม กินผู้ใดกินผู้ใดยอดก็พอแล้ว
โอ้บ่ได้เด้เพื่อนข่อยคนหลายกินหลายเด้อ
เนาะ อืม โดยอ่ะนิบนิบไม้ให้นี่
มีแต่เล็กน้อยอันนี้ค่ะจ๊ะ
พัน
บ่หลายกอเนาะ
นิบไม้ก่อน
มีมีเท่านี้บ่กอหน่อไม้นะ
ยังอยู่สวนอยู่เฮือนหั้นก็มีอยู่
ก็เอาซ้ำนี่ก็พอแกงแล้วเนาะ
แกงครับ
กะคันแกงนั่นก็พอได้อยู่ได
หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าถ้าคือว่าไผสนใจบ่ซั่นซะหรือว่าทางเพิ่นนี่ พู้นแหละ เรียนรุ่นเดียวกับบ่าวทา รุ่นเดียวกันเอาลูกเอาเมียเบิดแล้ว <laughs> ยัง
ยังเหลือแต่เพิ่นเฒ่าขึ้นคานอยู่
แม่นยังแต่เพิ่น ผู้ผู้นี้นี่
ข้างโคกแล้ว
เป็น หลานบ่
จะไผแล้วสิเอาไม้ชูลงแต่คานนี่เนาะ
หลาน
อ้อ ตะกี้ก็ว่าพระแพทย์ได้นี่นะเนาะบ่าวคำไผ
แม่นแม่น
ไปนำกันเขาว่าเอื้อยกับน้องเขาว่าเพศกันเขาว่า
อืม เพราะว่าคือกันขนาด
ลางคนนั่นลางคนนั่นไปนำกันเขาเจ้าก็ว่าว่า
อ๋อ
ลูกจะบอกเขาเจ้าเว้าหั้นนะ
อ๋อ
<laughs> ลูกอีสางว่าผัวก็ยังบ่มีว่าสิให้มีลูกว่ะ
คล้ายเนาะ โด ใครใครแต่ว่าเนาะบ่าวคำไผเนาะ
บ่มีคนมาโอ้มาลมบ่มีบ่แถวใกล้นี่
บ
คือว่าผู้บ่าวคือว่าบึนๆอยู่
่ โอ้ยอันนี้กันบ่ได้ไปทางใดค่ะมาแล้วก็นอน
อืมโดยโดย
เฮือนอยู่กับป่ากระดงจักสิออกไปทางใด
คือว่าแล้วมีแต่ป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยได้ไปทางใด แม่นมัน
เรือน
เนาะมีแต่
ป่ามันหลาย
เพิ่นก็เนาะ
ทงไร่ทงนาเนาะ
แม่นแบบเดียวกันเด้กับเรือนบ่าวทาพู้
แม่น อยู่กับธรรมชาตินะ
เฮ็ด เฮ็ดเกษตรเนาะแบบนี้ก็ได้เรื่องเพราะว่าเราอยู่นอกเด้
แม่น
ถ้าคือ อยู่ในบ้านนี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงยาก ปลามีบ่นี่น่ะ
ป่าบ่
เออ
บ่มีแหละ
ฮะ
มีแต่น้องละล่ะได้บ่ได้มีป่าเลยนะ
เจ้าคือรู้ว่าบ่มี
เอ้าเอาขึ้นเบิดแล้ว
น้ำแห้งบ่
อืม
น้ำแห้งบ่โอ
เออ
เนาะบ่าวคำไผแต่เก่านี้
้ น้ำแห้งแล้ว
มีปลาเนาะถ้ามีน้ำเนาะ
<laughs> อันนี้มีน้ำบ่มีปลาเด้เนี่ย <laughs> ยังบ่ได้ปล่อยปลา
โดย
น้ำมันบกแล้วเนาะ
น้ำมันบกมันแห้งแล้ว
ปลานี่คือสิใหญ่ เพราะว่ามันมันเป็นอันนี้เนาะถ้าคือว่า
พอพอได้อยู่
ยามมันปล่อยปลา ก็บ่กล้าลงหรอกพ่อแม่พี่น้องพู้ มีแต่น้ำ
<laughs>
เสียวตีนป๊าดโธ่พู้
เอาเอาอันนี้ลงเด้ เพราะว่าวางหลังนี่เอาปลาขึ้นแล้วแล้วแล้วยังบ่ได้ปล่อยบัดนี้หั้นถ้าบัดหาเงินได้จั่งสิเอาปลาลงหั้นนะ
อืม อ๋อ
อยากปล่อยอยู่
มีแล้วบ่เงินซื้อปลาซะ
โอ้
<laughs>
ย เบิ่งไปนี่แหละ
อืม
โฮมเงินโฮมคำได้แล้ว
โดย
จักสิว่าแนวใด
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะถ้าคือผู้ใหญ่ผู้ใดใจดีอยากซื้อปลามาปล่อยให้เพิ่น
<laughs>
<laughs>
ถุงสองถุงก็ได้นะ
มาปล่อยให้ผู้สาวโสดเนาะ
โดยพู้
ปล่อยแล้วแล้วก็มากินนำกันก็ได้บ่เป็นหยังดอก <laughs>
โดย เรียกว่าจักปีแล้วเจ้าน่ะแม่น
ข่อยนี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ปีแล้วบ่าวคำไผ
บ่ถาสาวแปดเลย
ข้อยยี่สิบแปดบ่
ว้าว
ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่สิเข้ายี่สิบห้าแล้วอันนี้หั่น
แม่นยี่สิบห้าปี
อืมยี่สิบสี่สิเข้ายี่สิบห้าแล้ว
เพราะว่าเรียนรุ่นเดียวกันเนาะ
แม่นเรียนเรียนนำเดียว
เพราะว่า แต่ว่าหมู่คู่คือได้ลูกได้ผัวเบิดแล้ว <laughs> คือยังแต่เพิ่นนี่แหละ
<laughs>
เรากำลังหาอยู่
โดย
กำลังหาอยู่
ยังบ่ทันได้พ่อ
กับเพิ่นเพิ่นเรียนอยู่แหล้วบ่าวคำไผเพิ่นไปเรียนต่อ จบจบปีใด
ปีปีนี้เดือนเดือนสิบเอ็ดนี้เที่ยงเข้ามานี่ก็จบแล้ว
อืมโดย บัดนี้บัดนี้แหละมีแผน ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสบัด
ก็จั่งว่าก็ยังบ่รู้คือกันนี่ก็ได้
อืม ไปมาอยู่โฮมพี่ยันว่าแดดส่องเจ้าเจ้าสิดำ
ไป
เดี๋ยวว่ามานี่ก็ครั้งแรกได้มานี่ มาเฮือนเพิ่นนี่เนาะเป็นครั้งแรกเลย
แม่น
เพราะว่าเฮียนนำกันบ่เคยมาจักเทื่อได้บ่กับไผ
ถามมาแต่พืชเนาะ
แม่นเพราะว่าคิดว่าเฮือนเพิ่นนี่คิดว่าอยู่แถวใกล้ๆโรงเรียนมต้นเนาะ
<laughs> บ่ ลงมาลุ่มพู้น
แต่แท้ก็บ่แม่น เพราะว่าก็คือไกลพอสมควรอยู่เพราะว่ามันสองดี ถ้าคืออยู่ไปซี่ก็มักเลยเพราะว่ามันอยู่แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อืม
มันก็สำบายแบบหนึ่งยากแบบหนึ่งใด๋นี่นั่น
ยากแบบใด
เอ้า แบบยากก็แบบการไปมาหนทางเราอยู่
อ๋อ
เราอยู่นอกหั้นนะ แบบหนทางมันเปื้อนหั้นนะ
ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่คำไผเนาะคือ
<chuckles>
สมมุติคือได้เงินได้คำหรือว่า คือคนอยู่ทางนี้ก็หลายเนาะก็เข้าเงินกันเนาะเทคอนกรีตหรือว่าเอาขี้ดินหยังมาถม
เออ ก็
ช่วยกัน
แม่น คัน คันแบบนั้นก็สำบายอยู่ แบบเราหาแบบขี้ดินแตกหยังไปโรยแถวทางก็สำบายไปอีกแบบ
โอ้ แม่น
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคือเก่าหั้นแหละ ก็พังเบิ่งก่อน ลางเทื่อแบบ คันยามเดือนเก้าเดือนสิบ ลางเทื่อเขาเจ้าเอามาใช้ให้ก็สิพอไปพอมาอยู่
อ๋อถ้าคือไปหาเห็ดหาหอนนี่แถวใดนี่น่ะ
หะ
ไปหาเห็ดนี่
พู้นแหละ เข้าป่าพู้นแหละ
อ๋อมีป่าบ่ทางพุ่นนี่
เข้าในป่า มีป่าเป็นดอน
ป่ากว้างอยู่บ่
กว้าง
โอ
เบิ่งข้อยน่ะไปหาเห็ดปวกนั้น
้
ซ่าหมู่น่ะซ่าได้แท้ๆ ไปหาสองมื้อบ่ได้ได้เห็ดปวกไปสร้างได้เว้า
โด อ๋อบ่าวคำไผเอาเมื่อหาอยู่บ้านโคกว่ะเขาเจ้าเขาเจ้าหามมา
<laughs> เว้าบ่ได้ก็
อยู่บ้านโคกลายอยู่
เออ เว้าบ่ได้ก็ได้อยู่ห้าหกดอก บ่ได้จุบ้ขาซ้ำเบิ่งหน้าขึ้นพื้นขึ้นเบิดน่ะมือก็
โอ อืมโด
ไปตุ่มเบิดเลย
เสียสมเบิดเลย <laughs> ว่ากันไป
แถวนี้บ่ทันออกแถวนี้เนาะ
<laughs>
เพราะว่านั้นเนาะเพราะว่าจักว่ามันออกบ่หลายบ่จักบ่
หลายอยู่ไปหั้นข้อยบ่รู้บ่อนมันแบบว่าเห็นแต่รอยเขาเจ้าเอาหั้นนะ
เขาจะเอาเบิดแล้ว
บ่ จักว่าเขาเจ้าก้านออกกลางคืนนี่บ่จัก
แม่น เอ้ย ย้านแม่น ย้านเขาเจ้ากั้นเอากลางคืน
เพราะว่าถ้าคืออยู่บ้านบ่าวทานี่เฮ็ดปวกนี่อยู่เรือนยังกะแท็ก
เออ
จนสิออกฮ้อนอยู่ข้างใน
อืมแม่นออกลายดีได้
ออกฮอดกล้องตะล่างบ่
แม่น
ออกลายดีอยู่บ้านนะ
เพราะว่าประตูประตูหน้าบ้านนี่ประตูหน้าบ้านสิเฮ็ดปวกออกอยู่แคมเลย
อืม
อืมก็คือบ่แล้วก็คือเอาเข้าเรื่องนี้ก่อนบ่คำไผบัดนี้
<chuckles>
คือน้องทั้งสองนี่โสดบ่ซั่นซะ
โสดทั้งคู่แม่นบ่
เออโสดทั้งคู่
แม่น
อืม
สาวโสดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถ้าว่าสนใจคิดมักทักมาได้
โอ้
มีช่องทางการติดต่ออยู่บ่
มีมี
มีอยู่เนาะ
โดย
มีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องช่องทางการติดต่อ
ถ้าคืออายุเด้อายุ
อายุหั้นก็บ่ บ่ค่อยจำกัดปานใดดอก คันแบบ คันขอเพียงแต่แบบว่าเขารักเรา เขาหวังดีกับเราหั้นนะ
อ๋อโดยๆหรือว่าพร้อมแบบซัปพอร์ตเราว่าซั่นซะเนาะซัปพอร์ตแบบ
แม่น แบบช่วยกันหั้นนะ
แม่นช่วยทำมาหากินอืม
เอาคนบ่มีเมียได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิลอยเมียมาโทรมาเว้าหยอกแหละบ่
แม่น <laughs> โอ๊ยตาย
บ่ได้แล้วซิเนาะ
ได้เนาะ
เออ เราก็ย้านแหละเนาะบัดนั้นเนาะ
คือคือ คือน้องเพิ่นนี่คล้ายๆคือพวกอันสาวญี่ปุ่นนี่เนาะ <laughs> เว้ากันไป
แม่น
<laughs> ตาหิบคือกันเนาะ
<laughs>
เออเพราะว่าคล้ายๆคือพวกญี่ปุ่นเนาะ จังได้หาหน่อไม้เฮาบัดนี้ พอแล้วพอ
ยังแล้วก็สิไปขุดเบิ่งกอตัวนั้นอีกแล้วก็
ไปซะมามาซะ
ไปไปไปค่ะ
สิออกเมือ
ไปจอยหน่อไม้เจ้าชุมเจ้าสิบ่พอแกงเด้นี่
<laughs>
เนาะ เนาะ
ผู้สาวโสดทั้งคู่พี่น้องเลยถ้าว่า
เนาะ
เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ คิดมาหากระทักมาได้
ให้หน้าตะกร้าเพิ่นก็เนาะมีแต่ให้น้อยๆเนาะตอนนี้
ตอนนี้หัวใจยังว่าง ตอนนี้หัวใจยังว่าง
แม่น
กำลังได้เตรียมเข้าสู่ฤดูการผลิตไผจะมาไถนากะ
หน่อไม้ก็มีแต่กระตูบ
ช่วงนี้พอดีไถนาเลยช่วงนี้เนาะ
มาเด้อ กำลังเฮ็ดนาในช่วงนี้ฮะ
ก็ไผสิมาก็มาเด้เนาะ
แมน
เออมาก็มายามนานี่แหละเนาะ
โอ้ย มาดำไม้ดำนาเด้เนาะ
มายามนาแล้วจึงฮู้จักว่า แม่นไผเป็นคนดุ
เพราะว่าทางทางนี้เขตนี้เนี่ยเพิ่นมีแต่ดำเอาเนาะ
<laughs> แม่น
อืมทางเขต
คันดำเอาลางเทื่อก็คันมีเงินก็จ้างเอา
อืมทางบ้านบ่ทาแบบมีแต่บ้านเอาได้
เออ
บ่ทาไปว่านแล้วไปเลย
แล้วบ่แล้วยังแต่เกี่ยว
<laughs> อืม
ไปสั่งว่าไว้แท้
แม่นเพราะว่าบ่ทาเฮ็ดแบบซี้มา เกือบสิบสิบปีแล้วแหละ
หลายปีเลยเนาะ อันนี้นั่นมีแต่แต่นั้นดำเอาเอง
อืม
บ่ได้ค่อยจ้างดอก
เพราะว่ามันมันหลายขั้นตอนเด้นี่
อืม
ลกแล้วก็ไปดำเนาะ
เมื่อยบ่ว่าทา
บ่ไหวเงินได้จ้างก็ได้เบิดหลายได้ซุมื้อนี่บ่แม่นวันหนึ่งก็เหยียบ
อืม
สองแสน ปลายแล้วบ่จ้างดำนาเดี๋ยวนี้
อ๋อแต่รับพุ่นเนี่ยรับสองแสนเนาะ
เขาจ้างเป็นมัดได้อยู่ในบ้านฮะเขาจ้างเป็นมัดก้าโลด
เออ
มัดเท่าไหร่วะกำไพ มัดสองพัน
สามมัดห้าพัน
อืม
อ๋อ
สิบ่ได้ไปรับจ้างนั่นโลกาบ่เนาะเฮาบัดนี้เนาะ
คันว่าเป็นมัดมัดละสองพัน ดำก็คือกัน
เออ
โลก้าก็คือกัน
มีอยู่บ่อันนี้หน่อไม้หน่อไม้หยังหน่อไม้บงคือกันบ่นี่
ราคาเดียว
หน่อไม้บงคือกัน
อืมโดยโดยโอ้ยอดนั้นยาวคือเพิ่นสิคือสิให้เอาดอกเนาะ
ไป อยู่นอกพู้บ่
อืมเพิ่นคือ
เออ
มันยาวเพิ่นถมอายุสองนอนะ
เพิ่นถมไว้อยู่
เอาเอาไว้เอาแนว
อ๋อ
สองนอสามนอบ่ได้โตเพิ่นถมไว้นะ
ตัวใดใกล้โก้แล้วเอาไว้หั้นนะ
โอ้โดย หรือว่า
คันว่ามันลามออกมาทางนี้เพิ่นเพิ่นแม่นเพิ่นทางเนาะ
แม่นกินเบิดได้ขนมมาทางนี้อะ
บ่ให้มันนั่นเด้เนาะ หน่อไม้อัน
คันว่าลามเขา
บงบาน
มาได้กันลามออกข้างนอก
หน่อไม้นี่มันมักอยู่ภูเว้ยเนาะ ตามภูผาเด้หน่อไม้นี่
แม่น
หรือว่าพัก หยุดบ่ได้ไปโรงเรียนเบิดสองบ่นี่นะ
แม่นบ่ได้ไป
อืม
ผู้นึงจบมาแล้วเรียนวิชาเฉพาะเนาะ
ผู้ผู้ผู้นี้ ผู้นี้หากะเรียนมสี่ขึ้นมห้าปีหน้า ถือว่าสิบ สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดสิขึ้นสิฮอดสิบแปด ผู้นี้ยี่สิบสี่แล้วผู้นี้นะเฒ่าแล้วผู้นี้
<laughs> โอ้ย
พอหยอกว่าหัวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าซ้ำใจอีหลีเนาะ
เพราะว่าหนึ่งมากับบ่าวทากับเพิ่นก็เป็นหมู่เดียวกัน หรือว่าถ้าคือว่าไผสนใจก็ติดต่อมาหาทางช่องสาวมุกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม เลย
โอ้มันเป็นยอดขาวๆเนาะผม
เป็นหยังคือว่าติดต่อหาช่องสามมุก
จะเอาช่องสาวมุกถ่ายเด้
บ่แม่นบ่ติดต่อหาบ่ถาบ่ถาเป็นคนไทย
อ๋อ
<laughs>
บ่ถ่ายเอาแต่ช่องสาวมุกเด้ อู้เสียงจักยังแต่แตนๆอยู่
เขาเจ้าอันนั้น ตัดไม้
อืม คือบัดนี้เพิ่นพักโรงเรียนยามใดซะบัดนี้
ไผ
พักโรงเรียนน่ะ
อ๋อ อันพักหั้นแบบว่ายังบ่ได้พักแต่ว่าเกียมเฮ็ดบทบทที่สี่บทที่ห้าหั้นนะ
อืม
แล้วก็มาพักผ่อนช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็มาวันจันทร์แล้วก็เมือต่ออีก
แต่ว่าจบรุ่นเดียวกันจักกับน้องข้อยบ่
เมื่อ จั่งว่าข้อยก็บ่รู้เดะ
อันนั้น อันนั้นก็ปี ปีที่สี่เดะ
ปีสี่จบจบปีนี้บ่
จบปีนี้
อืม ย้านปีเดียวกันซะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าจบเดือนใด
ข้อยน่ะจบประมาณเดือนสิบหรือเดือนสิบเอ็ดช้าช้าสุดเดือนสิบเอ็ด
แต่เก่าเขาเจ้าจบจบอัน อันพร้อมกันเบิดเลยบ่
แม่น
น่าจะจบรุ่นเดียวกันนี่นะเนาะ
เพราะว่าเราเรียนสี่ปีเดะ
อืม เนาะ เพื่อสิ หรือว่าเพิ่นนี่เก่งเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าหาเงินส่งตัวเองเรียนพร้อมเนาะ
แม่นพอได้
หรือว่า
พอได้อาศัยขายเบี้ยไม้วันวันศุกร์แล้วก็
ขายเครื่องขายของ
เอาเบี้ยไม้มา
หรือว่าเก่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคือว่าไผได้เพิ่นนี่ โอ้ ถือว่ามีบุญเดะนี่
<laughs>
<laughs> หรือว่า
มีบุญหลายบ่
แม่น หรือว่ารู้จักทำมาหากิน ถ้าคือผู้หญิงผู้คนนี่คือบ่าวถาบอกเลย คือว่ามีแต่กินกับดิ้นอย่างเดียว คือ
คันเราบ่เอามาเราผัดบ่มีเงินเด้
แม่น อันนี้คือเพิ่นนี่ หรือว่ารู้จักทำมาหากิน
วันศุกร์มาแล้วก็เอาเบี้ยไม้มาแบบลูกค้า
อืม
ไผสั่งแล้วก็เอามาให้เพิ่นกำไรเบี้ยหนึ่งอั่นสิบพันสิบห้าพันก็เอาไค
แบบคือ
เบี้ยหยัง
อ๋อ
กว่าเรามาโลดเปล่า
เบี้ยหยังเอามาส่วนหลาย
ส่วนหลายหั้นเบี้ยอั่นหมากม่วงตอนง่า
หมากม่วงบ่คำไผถ้าคือว่าเจ้าต้องการนำเพิ่น หมากม่วงตอนง่าแบบคือ
หมากม่วงหมากนาวหยังมีเบิดเลย
ปลูกปีหนึ่งสองปีได้กิน
อืม
บ่ฮอดสองปีซ้ำจักสี่ห้าเดือน
สี่เดือนก็ได้กินแล้วคันเราคั่วใส่ผลมัน
อืม เพราะว่าเพิ่นนี่ขายพวกอันเบี้ยไม้เบี้ยตอกพร้อมเนาะ
ประเภทเบี้ยไม้ตอนง่าแบบ แบบว่าบ่แม่นว่าเราขายเองแบบเราไปเอานำเขาเจ้ามาแล้วมากินกำไรแ
แบบว่าไปรับไปไปรับมา
มากินกำไรแบบ
ม่น
ต่อนะ
แม่นไปเอามากินกำไรหั้นนะ
คือว่าสิบซาวพันเนาะ ซั่นซะ เดี๋ยวพอได้เติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถ
แม่น ไคกว่าเรามาบ้านรถเปล่าแบบบ่มีรายได้เลยหั้นนะ
อืมโดย โดย
พอได้ตื้มกัน
ต้องมาทุกอาทิตย์บ่นี่
แม่น แต่ละอาทิตย์แหละมามื้อวันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่กลับบ่
แลง แม่น แลงวันอาทิตย์แล้วก็เมือ
อ๋อ
เที่ยวนะเนาะว่าอะไรกะ
โดย
แม่นเที่ยวเอา
บ่ได้อยู่หอพักแม่นบ่
อืม
แม่น อยู่หอพักนักศึกษา
หรือว่าพู้นแหละ บัดจบพู้นแหละเนาะ
แม่น
โดย อ้าว ใกล้แล้วเด้เนาะ
ใกล้แล้ว
บ่ท่าเห็นโอ้ย ขี้ง้อตาย <laughs> เพราะว่ามันอันนั้นแหละเนาะ
<laughs>
คือว่าแหละ เราเรียนมันก็พอเรียน ถ้าคือว่าจบไปแล้วก็ขี้คร้านนะ <laughs>
เบิ่งไปนี่แหละตามสภาพตัวจริงจักสิเป็นแนวใดแล้วก็
อืม ถ้าคือจบมาแล้วนี่เรียนเกี่ยวกับพวกหยังนี่น่ะ เจ้านี่
อั่น คือเรียนนี่มันก็อยู่ได้นำเอกชน ส่วนหลายนะอยู่นำเอกชน
เอกชนแบบ คือ
แบบลางลางเทื่อก็ผู้ที่แบบว่าเก่งแหน่ก็แบบไปนำจุหมวดแบบ เป็นล่ามเป็นแปลภาษาบ่หั้น้นะเป็นไกด์ให้เขาเจ้าหยังหั้นนะ
โอ โดยโดย คือบ่าวคำไผคือเพิ่นนี่เก่งภาษาเดะนี่
เออ <laughs>
คือ อั่น ตอนรุ่นบ่าวถาเรียนนี่ เพิ่นนี่เก่งนี่แม่น
สุดยอดบ่ เก่งภาษา
บ่าวถา บ่าวถาก็เก่งคือกัน เก่งกา
อืม
<laughs> เก่งกาย
ก็บ่เก่งก็พอได้อยู่หั้นนะเราก็บ่ได้เก่งดอก
โดย ก็คือพอได้
โอ้ถ้าว่าคุยกับหนุ่มเมืองนอกนี่
หรือว่าสำบายเด้นะ
ถือว่าสบายเลยเนาะ
อือพวกที่ว่า
<chuckles> พอ พอได้อยู่โดย
เว้าภาษาใส่กันเลย
อืม
โดยพอได้อยู่
ให้เพิ่นเว้าบ่จักคำให้เพิ่นเว้าลองเบิ่งบ่
<chuckles>
แล้วแต่ว่าทาแหล้ว
ฮะ ให้เว้าเว้าลองเบิ่งอยู่สมมุติกับคือมาหาหน่อไม้นี่เว้าว่าแนวใดนี่
โอ้ย ตายเลยเนาะ บ่รู้ได้บัดนี้
<laughs> เอาสมสมมุติคือเจ้าทักทายสำบายดีเพิ่นเด้
ทักทายสบายดีไผ
ลองเบิ่งอยู่ อ้าวทักทายสำบายดีแบบผู้ใหญ่เพิ่นอยู่อยู่หนุ่มหนุ่มต่างประเทศ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซีทุกคนนั่นแหละที่ว่ากำลังเบิ่งเจ้าอยู่ตอนนี้ฮะ
เออ
อืม
อ๋อ แบบนั้น
ถ้าว่าเป็นภาเป็นภาษานี่นะว่าไปได้
โดย อ่า Hello everyone <chuckles>
เก่งไหมเพิ่นไส
อ้าย บ่ได้ได้นะ
อืมหรือว่าพอพอพอแบบว่าบุพอคือฝรั่งหยังทางก็พอได้
แม่นแบบว่า แบบ
ตอบเนาะ
แบบว่าเราก็เรียนก็พอได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นแบบ the best หั้นนะ ที่แบบว่าเก่งแบบคือจุหมวด้เป็นไกด์บ่
โอ
หรือว่าจุหมวดเป็นแบบแปลภาษาล่ามอิหยังหั้นนะ
อืม แม่นเว้าแล้วก็คือจั่งซี้นะบ่คำไผถ้าคือว่าคือผู้ใดแบบคือมักฮักคือแบบคือทางอังกฤษเนาะคือมักพวกนี้เจ้าก็คือเรียนสายนี้โดยเฉพาะเลยนะ
แม่น
มันสิเป็นสายเป็นสายอยู่นะ
โดย โดยส่วนตัวก็ถ้าถามว่าเก่งบ่ แบบได้บ่ ก็ ก็บ่ได้ปานใดก็ธรรมดาแต่ก็
ก็พอพอพอไปได้เนาะ
แม่น พอ พอเว้าได้ พอไปได้ แต่ถ้าว่าคือแบบว่าสิเก่งแท้บ่ก็ ก็บ่หั้นนะ
อืม
แต่เราก็ ก็พอได้ เพราะว่าเราแบบเรียนแบบสายทั่วทั่วไป เราบ่ได้เรียนหลักเลยหั้นนะ
โดยเพราะว่าเราเรียนมาแล้วก็คือคือว่าเรียนทุกแบบนะ
แม่น มันเรียนรวมเลยหั้นนะ
เรียน เรียนรวมกันถ้าคือว่าเราเรียนแบบคือวิชาเดียวเนาะสมมุติกำคือเนาะ
แม่น
มันก็สิเก่งนะ
เพราะว่าเรา เราเรียนโดย โดยรวมไปเลยแบบบ่ได้เจาะจงแบบคือจุหมวดแบบนานาชาติอิหยังแบบเขาเจ้าจะใช้ภาษาอังกฤษล้วนเลยบ่มีภาษาลาวหยังเลยหั้นนะ
อ๋อ แม่น คืออันว่าสมมุติคือเจ้าจบมาแล้วสิเฮ็ดเกี่ยวกับพวกหยังอันนี้น่ะ
คือสมมุติว่าจบมาก็ไปยื่นนำเอกชนก็ลางเทื่อเขาเจ้าก็ให้อยู่นำแบบห้อง ห้องกอกห้องการบ่ แบบเฮ็ดเกี่ยวกับเอกสารบ่ ที่แบบเป็นฝ่ายแบบ
อืม
ภาษาอิหยังหั้นนะก็แล้วแต่บางบ่อนที่ว่าเพิ่นจะเอา
โอ้ โดยโดย
อิงตามบ่อนที่ว่าเราต้องการอยากไปสมัครหั้นนะ
อิงตามเนาะอิงตามมันน่ะเนาะ
แม่น
แต่ก็เรียนเพราะว่าทุกมื้อนี้ที่ว่าเขาต้องการคนเรียนเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น แต่ก็เรียนก็ดี ซุมื้อนี้ก็ก็แบบค้าขายไปก็คักไปอีกแบบเดะซุมื้อนี้นะ
แม่น ก็พอพอได้แบบสมมุติคือไปหั้นไปนี่คือว่าถ้าคือเจ้าไปไทยแฮ่งแฮ่งแล้วว่าคำไผคือคือไทยนี่คือเพิ่นใช้อาวุธการเรียนหรือว่าสู้กันหรือว่าคือทำมาหากินเลยคือหลักๆสำคัญเลย
แม่น หลักหลักหั้นคือแบบจุหมวดได้มีความรู้นะแฮ่งคักเดะอยู่ไทยนะ
แม่น
เงินเดือนนะ
เงินเดือนนี่สูงเดะ
สูงอีก เพราะว่าเขาอยู่ออฟฟิศเดะ
แม่น
กูมื้อนี้ใส่หัวกันค่าเนาะ
แม่น
แม่น แต่อันนี้ก็มักค้าขายเดะ
อืมมาค้าขายหรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนาะ
แม่น เพราะว่าค้าขายเราได้เงินคุมื้อ
แม่นเห็นว่าพวกที่ค้าขายออนไลน์พวกนั้นเนาะเอ้าอิหยังบาดนี้ <laughs> หือ <chuckles>
เขาเจ้าโทรมาเอาเบี้ยไม้
โอ้โดยโดย
เดี๋ยวเสร็จบอกเขาเจ้าก่อน
เบี้ยไม้อยู่
<laughs>
เขาเจ้าสิเมื่อปลูกได้ฝนตกเลยนะ
แม่นเพราะว่าช่วงช่วงนี้น่ะมันจะขายดีได้เบี้ยไม้นั่นมันเป็นยามฝน
เพราะว่ามันเป็นยามฝนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูปลูกเพราะว่าปลูกเบี้ยไม้ปลูกอิหยังทุกอย่าง
แม่น แม่นคันปลูกยามนี้แล้วมันติดไวปลูกยามนี้นั่น
เพราะว่าจิหล่อบ่ค่อยมีเนาะทางนี้เนาะ
อันกอยนี่ก็เอามาปลูกบ่นี่หัวกอยนี่
แม่นก็อีพ่อปลูก <laughs> เอ้าเราเราว่าบ่คิดเห็นสมัยแต่กี้แบบใหญ่นำเผือกนำกอยเราว่าได้เอา
อืม
อยู่แถวบ้านโอ
มาปลูกไว้
โอ
ตัดถิ่มยัดของเครือกอย
้
บ่ <laughs> แล้วมาปลูกไว้เย้มันดับอีพ่อมาปลูกไว้
โดยโดย อืมอันนี้เป็นดินจุมเจ้าบ่นี่นะ
แม่นดินเขาอีพ่อหั้นแหละ
โอ้ โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้กลับเมื่อบัดนี้มีลูกค้าเป็นโทรมาอยากได้เบี้ยไม้ไปปลูกแล้วว่าสั่นฝนตกแล้ว
มา เบี้ยไม้เบี้ยตอกเนาะ
นี่คือสาวสูตรพี่น้องเอ้ยถ้าคิดมากฮักกับทักมาได้เด้อ
<laughs>
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อืมอันนี้เป็นเถียงนาเก่าบ่นี่นะ
แม่นเถียงนาอยู่แต่แต่กี้เขาอีพ่ออีแม่เลาสิมักอยู่แต่ในนาเลาบ่ค่อยเข้าอยู่ในบ้าน
โอ้ โดยโดย
อ๋อต้นอันนี้ห่มดี
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่
ห่มเย็นดีๆนี่
หลายปีแล้วเดะต้นสำสานี่ค่ะ
น้องเนาะบัดนี้ ทางบ่าวทาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวทาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้บ่าวทาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี
เราเกิดมาเราก็เห็นแหละ ตั้งแต่คราว